ฉะนั้นการที่แบบว่าการอย่าตกหรือว่าดูแลตัวเองใส่แมสการฉีดวัคซีนอะไรต่างๆเนี่ยก็คงจะต้องดูแลกันต่อไป
ค่ะ
ให้ความสำคัญอยู่ ทั้งนี้ในเรื่องของวัคซีนค่ะ ด้านคุณหมอธีระนะคะ ก็มีการออกมาบอกว่าเปิดประสิทธิภาพวัคซีนเป็นผลวิชาการนะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์ บอกว่าวัคซีนชนิดใดที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันของไวรัสโควิด -19 โอมิครอนได้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
โดยคุณหมอธีระนะคะ หรือว่ารองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ค่ะ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ข้อมูลประสิทธิภาพของวัคซีน ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันสู้โควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน ผ่านเพจ Facebook ธีระวรธนรัตน์โดยเนื้อหาค่ะระบุว่าวัคซีนประเภท mRNA มีประสิทธิภาพในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันในน้ำเลือด หรือว่าแอนติบอดีต่อไวรัสสายพันธุ์ที่น่ากังวล รวมถึงโอมิครอนดีกว่าประเภท viral vector ค่ะ โดยวัดณ 4 สัปดาห์หลังฉีดวัคซีน และหลังฉีดเข็มกระตุ้น นอกจากนี้ค่ะ ผลการศึกษาแบบกลุ่มย้อนหลังในสวีเดน โดยนอร์เทอร์ดัมนะคะพีและคณะจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ขอโทษค่ะ ประเทศสวีเดน ยังชี้ให้เห็นว่าการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่ 2 ในกลุ่มผู้สูงอายุ จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้มากกว่าการฉีดเข็มกระตุ้นเพียงเข็มเดียวได้อีก 42% ค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ในสหราชอาณาจักรนะคะ ปัจจุบันมีอัตราการว่างงานน้อยที่สุดในรอบ 50 ปี โดยอ้างอิงข้อมูลจากสำนัก BBC ชี้ว่ามีตำแหน่งงานว่างถึง 1.3 ล้านตำแหน่ง เนื่องจากมีจำนวนแรงงานในระบบลดลง อันเป็นผลมาจาก 3 เหตุผลหลักก็คือ 1. กฎเกณฑ์สำหรับแรงงานหลังนโยบาย Brexit การออกจากระบบแรงงานของคนที่สูงอายุหลังช่วงโควิดระบาด และการมีจำนวนคนที่ประสบปัญหาเจ็บป่วยระยะยาวที่มากขึ้น หรือว่า long term sickness ค่ะ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะคะ ในเรื่องของการป้องกันตัวเองอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ การไม่ติดเชื้อก็ย่อมดีที่สุดค่ะ